ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน วิญญาณรักแม่พลอย ในซอยเล็กๆแคบๆหลังตลาดสดนนทบุรี มีบ้านไม้เก่าๆหลังเล็กๆหลังหนึ่ง หน้าบ้านมีต้นมะม่วงต้นเก่าที่ไม่เคยออกผล แต่ให้ร่มเงาแก่เด็กน้อยคนหนึ่งมาตลอดชีวิต เด็กคนนั้นชื่อเจด อายุห้าขวบครึ่ง และผู้หญิงที่ยืนก้มหน้าก้มตานวดแป้งอยู่ในครัวตอนตีสามทุกวันชื่อแม่พลอย แม่พลอยไม่ใช่แม่ที่เกิดมาเพื่อความสุขของตัวเอง แต่เกิดมาเพื่อให้ความสุขกับคนอื่น โดยเฉพาะลูกชายคนเดียว ตั้งแต่สามีจากไปด้วยอุบัติเหตุรถบรรทุกคันนั้น เมื่อเจดยังไม่ทันคลอดเต็มเดือน แม่พลอยก็ตัดสินใจแล้วว่า จะไม่ร้องไห้ต่อหน้าลูก ไม่ขอความช่วยเหลือจากใคร และจะเลี้ยงเจดให้โตมาด้วยสองมือของตัวเอง ทุกคืนตีสามเป๊ะ เสียงเตาแก๊สเก่าดังตึกเพื่อจุดไฟ กลิ่นถั่วเขียวต้มนุ่มๆผสมกะทิหอมหวาน ลอยมาจากหน้าต่างบานเล็กๆแม่พลอยนั่งขัดสมาธิบนพื้นไม้เก่า นวดแป้งด้วยมือที่หยาบกร้านจากน้ำร้อนน้ำตาล และความเหนื่อยล้า บางคืนน้ำตาแม่ก็ไหล แต่แม่ไม่เคยให้มันหยดลงไปในแป้งเจดต้องกินขนมที่แม่ทำด้วยความรัก ไม่ใช่ด้วยความเศร้า แม่พูดกับตัวเองเบาๆตีห้า แม่ลากหาบเหล็กเก่าออกมาจากใต้ถุนบ้าน หาบที่เคยสีแดงสด แต่ตอนนี้มันลอกเป็นหย่อมๆเพราะว่าแดดฝน และน้ำตาที่แม่ไม่เคยยอมให้ใครเห็น แม่ยกถาดขนมลงมาวางทีละชั้นอย่างทนุถนอม ขนมชั้นถั่วแปบขนมครก ถั่วเขียวกะทิ ทุกชิ้นแม่ทำด้วยใจทั้งหมด แล้วแม่ก็เดินออกจากบ้าน เจดยังนอนหลับอยู่ในมุ้งเก่า แม่ค่อยๆจูบหน้าผากลูกเบาๆ เออแม่ไปก่อนนะลูกนะเดี๋ยวเย็นแม่กลับมา คำพูดซ้ำๆทุกวันเหมือนเป็นบนสะกดให้เจดนอนหลับต่อไปอย่างสงบ ที่หัวมุมตลาด แม่ตั้งหาบใต้ร่มผ้าใบเก่าที่เย็บปะแล้วปะอีก ลูกค้าส่วนใหญ่รู้จักแม่ดีเออแม่พลอยขนมวันนี้อร่อยเหมือนเดิมไหมเนี่ย อร่อยกว่าทุกวันเลยค่ะ แม่พลอยตอบพร้อมกับรอยยิ้ม แต่ก็มีบางคนที่มองแม่ไม่ใช่แค่แม่ค้า บางคนยื่นแบงค์ร้อยแล้วก็จับมือแม่ไว้นานเกินไป บางคนแกล้งเดินเฉี่ยวตัว แตะเอวแตะสะโพก บางคนพูดจาหยาบคายตรงๆ อืมสวยขนาดนี้ มาขายขนมทำไมเฮ้ยไม่ไปหาเงินมันง่ายกว่าเยอะ แม่พลอยไม่เคยตะคอกไม่เคยด่า แค่ก้มหน้าลงเล็กน้อยแล้วพูดเบาๆ ขอบคุณมากนะคะที่มาซื้อ วันนี้แม่ทำพิเศษให้อร่อยขึ้นอีกนิดนึงค่ะ น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนจนคนพูดจาไม่ดีบางคนถึงกับอายเงียบแล้วก็เดินจากไป แต่แล้วก็มีเด็กเกเรอยู่กลุ่มหนึ่ง วัยรุ่นหัวโจกสักลายมังกรที่แขน ผมย้อมสีทอง พวกเขาชอบมาป้วนเปี้ยนแถวหาบแม่พลอย บางวันก็แกล้งคว้าห่อขนมแล้วต่างพากันวิ่งหนีหัวเราะกันคิกคัก แม่ไม่เคยวิ่งตาม ไม่เคยตะโกนด่า แค่ยืนมองตามหลังแล้วตะโกนแผ่วๆ เออระวังนะลูกนะเออเอาไปกินกันให้หมดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยแม่จะทำเพิ่มให้ใหม่นะ ครั้งแล้วครั้งเล่า เด็กผู้นั้นเริ่มอาย เริ่มรู้สึกผิด เริ่มเดินมาซื้อแทนที่จะขโมย และสุดท้ายกลุ่มเด็กเกเรกลุ่มนั้นกลายเป็นเด็กเฝ้าหาบให้แม่ เวลาที่แม่ต้องไปเข้าห้องน้ำหรือรับจ้างไปแบกของหนักๆพวกเขาจะช่วยกันดูแล หนึ่งในนั้นเคยบอกกับเพื่อนว่า โอ้แม่พลอยนี่ดีเกินไปว่า ดีจนกูไม่กล้าขโมยของขโมยไม่ลงเลย มันเหมือนกับขโมยของจากแม่ตัวเองว่ะ แต่แล้ววันนั้นก็มาถึง บ่ายวันหนึ่ง ฟ้าครึ้มหนัก ฝนเพิ่งหยุดตก ถนนเปียกชื้นลื่น แม่พลอยดันหาบข้ามถนนใหญ่เพื่อไปยังจุดขายฝั่งตรงกันข้าม รถสิบล้อคันใหญ่เบรกแตกเสียหลักพุ่งตรงมาด้วยความเร็วสูง เสียงกระแทกดังสนั่นราวฟ้าผ่า แผงขนมกระจายเกลื่อนถนน ถั่วเขียวมะพร้าวขูด กะทิหกเลอะพื้น แม่พลอยลอยกระเด็นไปไกลหลายเมตร ร่างเล็กๆนั้นนอนนิ่งไม่ขยับอีกแล้ว ชาวบ้านกรูกันเข้ามาเสียงร้องไห้ดังระงม แต่แม่พลอยจากไปแล้ว อย่างเงียบๆเหมือนตอนที่แม่ค่อยๆเดินออกจากบ้านทุกเช้า คืนนั้น เจดนั่งกอดเข่าอยู่หน้ากระจกบานเก่าในบ้าน น้ำตาไหลไม่หยุด แต่เขาไม่ร้องไห้เสียงดังเพราะแม่เคยสอนว่า ผู้ชายเนี่ยต้องเข้มแข็งนะลูก แม้จะเจ็บแค่ไหนก็ตาม แต่ประมาณตีสาม เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากครัว เสียงกระทะกระทบกันเบาๆ กลิ่นหอมของข้าวต้มไก่ลอยมาแตะจมูก เจดนั่งตัวแข็งน้ำตาคลอ แม่เหรอครับ ไม่มีเสียงตอบ แต่ที่ตรงหน้า มีชามข้าวต้มร้อนๆวางอยู่ มีไข่ต้มสุกวางข้างๆเหมือนที่แม่เคยทำให้กินทุกเช้า คืนต่อมา เหตุการณ์เหมือนเมื่อวานมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง น้ำในเหยือกที่เจดดื่มไม่เคยหมด มีคนมาเติมให้ คืนที่เจดนอนเป็นไข้ตัวร้อน จะมีผ้าชุบน้ำอุ่นวางอยู่ข้างหมอน ไม่มีใครเห็นว่าใครเอามาวางไว้ ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆ ตะเกียงในบ้านจุดเองตอนกลางคืน ประตูที่เจดล็อกเอาไว้ก่อนนอน ตอนนี้มันเปิดแง้มในตอนเช้า แล้วก็มีรอยเท้าขนาดเล็กเปียกฝนอยู่ตรงหน้าประตูแต่ไม่มีรอยเท้าออกไป วันหนึ่ง ป้าสมศรีเพื่อนบ้านทนไม่ไหว เดินเข้ามาถามเจดตรงๆขณะที่เจดนั่งกินข้าวต้มที่ใครบางคนตักไว้ให้ เออเจดเอ้ยเจดเออนี่นี่ถามหน่อยเถอะวะใครทำข้าวต้มให้หลานกินทุกคืนนะลูกเอ้ย เจดเงยหน้ามองป้า น้ำตาไหลเป็นทางยาว แม่ครับ แม่ทำครับ เสียงสั่นเครือ แม่ยังไม่ไปไหนเลยครับ แม่บอกว่าแม่เป็นห่วงเจด แม่ก็เลยต้องกลับมาทำกับข้าวให้เจดกิน ทำขนมให้ขายต่อ แม่บอกว่า ถ้าเจดโตแล้วแม่ถึงจะไป ป้าสมศรีน้ำตาไหลพราก พอดีกับเด็กเกเรกลุ่มเดิมเดินผ่านมาได้ยินเข้าพอดี พวกเขายืนนิ่ง น้ำตาไหลเงียบๆไม่มีใครพูดอะไรสักคำคืนนั้น หลังจากเจดนอนหลับไปแล้ว ชาวบ้านแอบมารวมตัวกันที่หน้าบ้านเล็กๆของเจด พวกเขาจุดธูปดอกไม้สด วางขนมที่เคยซื้อจากแม่พลอย วางเป็นแถวยาว แล้วทุกคนก็พูดพร้อมกันแบบเบาๆ แม่พลอยเออปล่อยใจให้สบายเถอะนะ ลูกชายของแม่น่ะโตได้อย่างแน่นอน คือพวกเราจะช่วยกันเลี้ยงเจดเอง แม่ทำเพื่อลูกของแม่มามากพอแล้ว พักผ่อนเถอะนะแม่พลอย ลมพัดเบาๆผ่านหน้าบ้าน กลิ่นขนมถั่วเขียวมะพร้าวขูดกะทิหอมๆลอยมาเตะจมูกทุกคน เหมือนแม่พลอยยิ้มให้ แล้วค่อยๆจากไปอย่างสงบ เวลาผ่านไป เจดโตขึ้นมาในหมู่บ้านเดียวกัน ทุกคนช่วยกันเลี้ยงเรียกเขาว่าลูกหมู่บ้าน และในทุกเช้าตรู่ ไม่ว่าแดดจะร้อนหรือว่าฝนจะตก เจดจะเดินไปที่มุมตลาดเก่า จุดธูปปักตรงจุดที่แม่เคยตั้งหาบ แล้ววางขนมชิ้นเล็กๆเอาไว้ชิ้นเดียว แม่ครับ วันนี้เจดทำเองเลยนะครับแม่ อร่อยเหมือนกับที่แม่เคยทำเลย แม่กินด้วยนะครับ เจดคิดถึงแม่ทุกวัน บางครั้ง มีลมอุ่นๆพัดผ่านเบาๆ เหมือนมือที่เคยกอดเจดแน่น กำลังลูบหัวลูกชายเบาๆ เหมือนแม่พลอยยังอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ในร่างกายอีกต่อไป แต่ในทุกชิ้นขนมทุกคำข้าวต้ม ทุกหยาดน้ำตา และทุกความรักที่ไม่มีวันตาย ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ